ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กราบขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ก็เป็นวันหยุด สุดสัปดาห์กันวันสุดท้าย ญาติโยมหลายๆท่านใช้เวลาช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ให้เกิดประโยชน์นะมา ทำบุญใส่บาตรฟังธรรมปฏิบัติธรรม เนี่ยเราก็อาศัยช่วงระยะเวลาที่ ร่างกายอัตภาพนี้มันก็ยังพอประคับประคองกันอยู่ได้ และมีความเพียรในการประพฤติปฏิบัติไปนะอย่าไป รอนะว่าในตอนท้ายๆใกล้ๆนะค่อยทำก็ได้ บางทีมันไม่ทันนะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนหรอก แต่มีชีวิตอยู่แค่วันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยก็ใช้คุ้ม ไม่ใช่ว่าใช้ไปเที่ยวทำนู่นทำนี่ทำนั่น นะอย่างนั้นมันก็ชื่อว่ายังห่างไกลอยู่ แบบนั้นนะใช้ยังไงก็ไม่คุ้มนะแสวงหา อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือว่าวิ่งยังไงนะก็ไม่เคยพอนะเนี่ยเอาเวลา มาประพฤติปฏิบัติธรรมทำกิจหน้าที่ที่สมควรทำกันดีกว่า ก็อย่างน้อยวันอาทิตย์เนี่ยดูวันก็ได้เนี่ยยี่สิบเก้า กันแล้วเนี่ยจะจบเดือนแล้วเนี่ยก็ นะ เรียกว่าผ่านไปเก้าเดือนนะจะขึ้นเดือนที่สิบ แต่ปีหนึ่งมันก็ไว นะลองนึกดูแล้วกันว่า นึกแป๊บๆเนี่ยผ่านมาก็เกือบ จะครบปีเนี่ยวันเวลามันไวนะ นะยิ่งถ้าเราไปประมาทในการใช้ชีวิต ปล่อยจิตปล่อยใจทำตามความคุ้นเคยทำตามอำนาจกิเลสเนี่ย ที่มันก็ชินนะนอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานเราเนี่ย นะวันวันหนึ่งที่ผ่านไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะ มันก็เรียกว่ามีแค่ความเพลินนะต่อเนื่องไป เพลินแล้วมันก็เพลินได้อีกเนี่ยไม่ได้รู้เลยว่าชีวิตนี้ เนี่ยเรื่องราวของความทุกข์มันก็ยังมีอยู่เนี่ย กัดกินกันอยู่ทุกขณะนะแต่ไม่รู้ ก็ด้วยความหลงนั่นแหละนะที่ ไปหลงเอาว่าความทุกข์นั้นเป็นความสุข แต่ที่ความจริงเนี่ยมันก็บอกกันอยู่ทุกเวลานะว่าชีวิตนี้มันก็ทุกข์ ทุกข์ก็ด้วยความสภาพที่มันก็คงอยู่ไม่ได้เนี่ย มันแปรเปลี่ยนไปตลอดนะ แต่ถ้ายิ่งไม่ได้เข้าสู่การประพฤติการปฏิบัติเนี่ย นะถ้าไม่ได้เห็นเรานะความทุกข์ นะมันก็ยังเพลินอยู่กับโลกเนี่ยลองนึกดูก็ได้ว่าถ้าเราไม่ปลีกเร้นออกมาเลยเนี่ย นะจะไม่เห็นนะว่าโทษภัยเนี่ย ของกามคุณนะของอำนาจกิเลสเนี่ยมันมากมายขนาดไหน บางทีมาปฏิบัติแล้วเนี่ยเรื่องทางโลกก็ยังผุดขึ้นมาเนี่ยดึงเรากลับไป มันคอยดึงจิตใจกันอยู่เรื่อยๆนะไม่สังเกตนะไม่รู้เลยว่า ชีวิตนี้จิตใจไอ้ที่เราเคยทำกันมาอยู่ต่อเนื่องกันเนี่ย เรียกว่าอำนาจมันมากขนาดไหนเนี่ยมันคอยจะดึงเรากลับไป จิตใจเราก็ไม่ได้อยู่นิ่งกันนะ ไม่ได้อยู่นิ่ง นะใจมันก็ ว่าไม่สงบเนี่ย ในการที่ใจนี้ไม่สงบตั้งมั่น เนี่ยจะเห็นสัจธรรมตามจริงเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก นะก็เพราะว่าเราก็หลงกันอยู่เรื่อยๆ นะโดยถ้าเราไม่ได้มีพื้นฐานไม่ได้ยินได้ฟังธรรมะ ไม่ได้รู้หลักในการประพฤติการปฏิบัติ เนี่ยก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ลองนึกดูแล้วกันว่าถ้าไม่ได้มี นะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้เสด็จอุบัติขึ้น ได้ประกาศพระสัทธรรมคำสอนไปเนี่ย ไอตอนนี้เนี่ยเราจะไปทำอะไรกันอยู่เนี่ย คงจะไปเพลินกับโลกนะ นะดูกันง่ายๆว่าถึงแม้เราจะได้ยินได้ฟังธรรมกันแล้ว บางทีมันก็ยังหาจังหวะไปเพลินกับโลกอยู่ ทีนี้ลองนึกดูนะไม่ต้องคิดเลย พระสัทธรรมคำสอนเนี่ยถ้าไม่มีเนี่ย เรียกว่าเพลินกันเต็มเวลานะ นะอะไรของโลกที่มันน่ายินดีน่าพอใจเนี่ยเราก็วิ่งกันอยู่เรื่อยๆนะมันก็เทียบเคียงกันได้นะแม้แต่ว่าพระสัทธรรมคำสอนยังมีเนี่ย บางทีนะใจเนี่ยมันก็คอยจะหาโอกาสนะ กิเลสมันหาช่องอยู่เรื่อยๆนะ เหตุผลอะไรก็ตามที่มันพอจะทำได้เนี่ย มันก็ทำนะมันเรียกว่ามันหาเหตุผลภายในใจเรา แต่ทีนี้มันก็ต้องรู้เท่าทันจิตใจตนเองนะปฏิบัติไปเนี่ย แต่ถ้ายัง สติยังไม่ได้มั่นคงเนี่ยมันก็จับ เรียกว่าอาการของจิตนะ ความปรุงแต่งภายในจิตเนี่ยจับกันได้ไม่ค่อยทัน นะต้องอาศัยการพัฒนากันให้ต่อเนื่อง ทีนี้เนี่ยการอ่านจิตใจตนเองเนี่ยมันก็จะเฉียบขาดมากขึ้น ว่าไอ้ที่มันดันๆมาอยู่เนี่ย บางทีนั้นแรกๆเราไม่ทันหรอกเราไปทันกันที่ปลายยอด ว่าเหตุผลนะสมมุติว่า อยากจะทำอะไรที่มันดูเหมือนดีนะ แต่เหตุผลภายในใจเราเนี่ย ต้องดูตั้งแต่ตอนแรกว่าไอ้ที่มันดันขึ้นมาเนี่ย เอ๊ะมันคืออะไรนะ บางทีนะเห็นผลปลายยอดเหมือนจะดี แต่ไอ้ที่ดันมาเนี่ยบางทีเป็นกิเลสเนี่ยมันมีเหมือนกันนะ แต่ต้องคล้ายๆว่าสำรวจอ่านกันให้ขาดมากขึ้น ก็จะรู้เท่าทันจิตใจตนเองได้ ว่าที่เราทำไปเนี่ย บางทีมันอยู่ในอำนาจกิเลสหรือเปล่าหรือมันอยู่ในอำนาจของธรรม ถ้าอยู่ในอำนาจของธรรมนะทำไปใจมันก็สบายใจมันสงบ ใจมันไม่ได้มีอะไร เรียกว่าดิ้นขึ้นมานะบีบขึ้นมาก่อน แต่สังเกตไปเลยว่า ยิ่งปัญญามากขึ้น เอาแค่ว่า คำนึงถึงความเป็นตัวตนขึ้นมาเนี่ยตัวตนเกิดขึ้นมาแป๊บหนึ่งเนี่ย แค่นิดนึงก็เห็นนะว่าเป็นความทุกข์ แค่ใจจะ เหมือน ต้องการจะทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแม้มันจะเป็นเรื่องดีนะ มีสติสัมปชัญญะตั้งใจมากเกินเนี่ยฝึกไปปัญญามันคมขึ้น ก็จะเห็นนะว่าแค่กึกหนึ่งเนี่ย ตั้งใจว่าจะมีสติให้มันมากขึ้นเนี่ยเกินพอดีมันนะ และใจจะเริ่มทุกข์เนี่ยก็สังเกตความทุกข์ไว้ได้ แต่ถ้าไม่สังเกตความทุกข์นะใจเขาไม่ปล่อยเหมือนกัน แต่เพราะว่าเขาก็จะเข้าใจว่าไอ้ที่ทำเนี่ยมันดี ก็จะทำเรื่อยๆเนี่ย ในการปฏิบัติก็สังเกตความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจก็ได้ ทุกข์มันเกิดขึ้นมากึกหนึ่งเนี่ย ก็เป็นเรื่องอะไรก็อยู่ตามแต่ ที่ตามแต่ละสถานการณ์นะบางทีเอาแค่ว่า ใจบีบคั้นอยากมีอยากได้ นะก็ถ้าสังเกตทันนะมันก็จะมีกึกมาอยู่แล้วนะ เป็นกึกเนี่ยแวบหนึ่งในใจนะมันก็ดันขึ้นมานะแม้แต่ละเอียดขึ้นไปในทางธรรมเนี่ยบางทีบางเรื่องดูเหมือนจะดี มันก็ดีนะเป็นกุศลนะแต่บางทีไปยึดถือไว้มากๆเนี่ย ใจมันก็ทุกข์เหมือนกันนะ เรียกว่าดำริความเป็นตัวตนขึ้นมาในจิตใจเนี่ย ดำริมาปุ๊บนะตัวตนเกิดขึ้นในจิตในใจจิตไปยึดถือไว้ นะอุปทานเกิดมันก็หนักในใจ สังเกตความทุกข์ก็ได้ก็จะสังเกตได้ทันทีว่าเอ๊ะไอ้นี่มันตอนแรกๆมันก็อยู่สงบดีนะ ไอ้ตอนที่มันไปยึดถือเนี่ยปุ๊บขึ้นมาเนี่ยหนักอกหนักใจนะทุกข์มีความบีบคั้นขึ้นมา บางทีหนักไปหน่อยนึงก็เร่าร้อนในจิตใจได้ อันนี้มันเป็นสภาพธรรมนะเป็นอะไรที่ต้องหมั่นระลึกรู้ แต่ไป ใช้ปัญญา ทางโลกเนี่ยบางทีคิดวิเคราะห์กันบางทีเนี่ยมันแก้ไม่ตกเหมือนกัน ก็ต้องใช้ปัญญานะในการประพฤติการปฏิบัติเนี่ย ปัญญาจากการที่ระลึกลงไปที่รูปที่นาม ตามความเป็นจริงเนี่ยถ้าไม่ระลึกลงที่รูปที่นาม มันก็จะไปติดอยู่ในสมมุตินะสมมุติมันก็ แต่สิ่งที่สมมุติเขาไม่ได้แสดงก็คือว่าไตรลักษณ์นั่นแหละ บางทีไปแช่อยู่บางทีเป็นอารมณ์ของสมาธิ เนี่ยก็ได้ไปนิ่งๆว่างๆอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้เจอสิ่งที่เรียกว่าเป็นสภาพปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมก็คือสิ่งที่เรียกว่ามันก็แสดงนะ คุณลักษณะของเขาอยู่เนี่ย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์นะเป็นอนัตตา ไม่เที่ยงเนี่ยมันก็แปรเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะบางที ปฏิบัติก็ต้องระลึกลงให้ถูกก่อน สภาพธรรมของรูปของนาม ของกายของใจเป็นขันธ์ทั้งห้าก็ได้ตามแต่ที่ จริตอัธยาศัยของแต่ละท่านจะถนัดกัน ก็เป็นแค่สภาพธรรมนะ นะไม่ใช่ว่ามันมีเราเป็นตัวเราเป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขา ไม่ได้ไประลึกลงที่ร่างกายของเราจิตใจของเรา นะจะเห็นว่าทิฏฐินะมันเป็นตัวนำนะ ถ้าทิฏฐินะมาตั้งไว้ตรงนะ มันก็ป้องกันได้มาก ไอ้ที่มันระลึกอยู่ระลึกรู้อยู่เนี่ย ก็ด้วยความที่บางทีนะ จิตนี้มันยังไม่ได้มีปัญญาเกิดขึ้นแก่ใจเนี่ย ระลึกไปมันก็จะเหมารวมไปว่าเป็นเราเป็นของเรา เป็นธรรมชาติของจิตนะ แต่ทีนี้ถ้าสัมมาทิฏฐิเนี่ยมันเคยได้ยินได้ฟังกันไว้ก่อน นะมันก็เรียกว่าดักกันไว้แต่ต้นทางได้ ไอ้ที่ระลึกรู้อยู่ ก็ไม่ใช่เรานะ เป็นอารมณ์ก็ดี เป็นจิตก็ดี เรียกว่าจิตนี้ มันก็ต้องอาศัยอารมณ์นะ เป็นที่ตั้งเนี่ย อารมณ์ก็เป็นอะไรที่ให้จิตเนี่ยเข้ามารับรู้ เป็นสภาพการรับรู้นะ เป็นสภาพที่ตั้งของจิตก็ได้ อารมณ์เกิดขึ้นนะก็ใช่เราไหม นะ เป็นแค่จิตนะมาระลึกรู้เป็นที่อาศัยอยู่ กายนะ เย็นร้อนอ่อนแข็ง หย่อนตึง ก็เป็นที่ตั้งของสติ เท่านั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นรูป ก็เป็นความรู้สึกนะ มันไม่ได้มีความเป็นเราเป็นของเราเนี่ย ระลึกรู้อารมณ์ก็ กลับมารู้เท่าทันสภาพของจิตมันด้วย ไม่อย่างนั้นก็ไปแช่อยู่กับที่อารมณ์เนี่ย จนไม่ได้สังเกตว่ามันก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่ก็ทำหน้าที่รับรู้สภาพอยู่ ก็ต้องกลับมานะ ไม่อย่างนั้นมันก็ไปติดอยู่ที่อารมณ์เนี่ย แช่นิ่ง แช่ว่าง แช่ อยู่กับอะไรที่เขาสบายเนี่ย สิ่งที่มันจะไม่เห็นมันจะพลาดไป นั่นก็คือว่ามันไม่เห็น นะว่าอารมณ์เหล่านั้นเนี่ย มันมีการเคลื่อน มันมีการเปลี่ยนแปลง นะ มันก็ไม่นิ่ง มันไม่ได้มั่นคงถาวรหรอก แล้วมันก็ไม่ใช่ตัวตน นะ ต้องกลับมาระลึกรู้ที่สภาพจิตนะ ที่จิตเหมือนกัน ก็สติก็ระลึกรู้นะว่ามีสติอยู่เนี่ย ไม่อย่างนั้นมันก็แช่นิ่งอยู่ ก็เรียกว่าเป็นกระบวนการที่จิตใจก็สังเกตจิตใจนะ เพราะว่าสุดท้ายไอ้จิตใจเนี่ยผู้ที่ไปสังเกตเนี่ย ก็ต้องถามดูว่าใครมีสติ แต่เรามีสติหรือเปล่า ถ้าเรามีสติเนี่ยก็ยังต้องฝึกอยู่ต้องต่อยอดกันไปอยู่ สภาพธรรมนะมีแค่จิตที่ประกอบด้วยสติ จิตมีสติ นั่นไม่ใช่เรามีสติเนี่ยคนละเรื่องเหมือนกัน ก็ต้องอาศัยการฝึกไว้ก่อนนะระลึกรู้ได้ ตรงสภาพธรรมนะตรงปรมัตถธรรมที่รูปที่นาม มันก็จะต่อยอดได้เองเนี่ยถ้ามันเริ่มไม่ถูกกันตั้งแต่แรกเนี่ย สติสมาธิและปัญญามันก็ไม่เกิดปัญญาไม่เกิดเนี่ยมันก็ชำระกิเลสกันไม่ได้ ไม่ได้มีปัญญานะไปรู้เห็นตามจริง ไปชำระกิเลสอะไรกิเลสมันก็ยังนอนเนื่องอยู่เพราะเกิดจากการที่ไม่ได้รับรู้ตรงตามความเป็นจริง กิเลสยังมีอยู่นะ สภาพธรรมมันก็ยังยึดถืออยู่นะ ยึดถืออยู่เมื่อไหร่เนี่ยมันก็ยังปล่อยวางไม่ได้ จิตก็ยังติดข้องอยู่นะ ยังไม่ได้เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด เรียกว่าให้เห็นพิจารณาลงในไตรลักษณ์ ว่าไม่เที่ยงนะ สภาพธรรมทั้งหลายมันก็ไม่เที่ยง เป็นรูปเป็นนามเป็นขันธ์ทั้งห้า เองก็ดีนะ มันไม่ได้มีอะไรที่มันก็เที่ยงแท้ถาวร มั่นคงอยู่เนี่ยมันแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่เที่ยงแล้วก็เป็นทุกข์นะ สภาพธรรมนั้นก็ไม่ใช่ตัวตน เป็นสิ่งที่มันก็เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยนะ สุดท้ายก็ให้รวมลงที่ไตรลักษณ์ นะ เพราะว่าถ้ามันไม่ลงที่ไตรลักษณ์เนี่ย ก็เรียกว่าจิตมันก็จะไม่เกิดความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัด มันก็จะเพลินอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆนะ เห็นของที่เที่ยง เห็นของที่ไม่เที่ยงแล้วเป็นของเที่ยงนะ ก็ยังเพลินอยู่ อารมณ์อะไรที่เรายินดีพอใจ ก็ยังติดข้องยังเพลินอยู่ เป็นอารมณ์ทางโลกทางกามคุณเองก็ดี นะ อยากปุ๊บมันก็อยากได้อยู่นะ เห็นว่าสิ่งนี้เป็นของเที่ยง เราได้แล้วมันจะมีความสุขกันตลอด แม้แต่อารมณ์สมาธิเนี่ย ก็ต้องปัญญาก็ต้องต่อยอดกันไปนะ ไม่ใช่ว่านิ่งแช่กันอยู่ ไม่อย่างนั้น ก็จะไปต่อกันไม่ได้นะ มันก็เรียกว่าเป็นอารมณ์สมถะเนี่ยแหละ ถ้าเป็นเรื่องของสมถะนะ ก็เป็นสิ่งที่เขาก็ฝึกกันมาตั้งแต่ในครั้ง ก่อนพระพุทธเจ้าท่านจะเสด็จอุบัติขึ้นมาแล้วด้วยซ้ำ แต่ก็ต้องต่อยอดนะให้เข้าสู่วิปัสสนาเนี่ย พิจารณานะ ก็รวมลงที่การพิจารณาเนี่ย แต่แต่ว่าจะมาพิจารณาเลย มันโดยไม่ได้อาศัยการระลึกรู้ ที่รูปที่นามที่ปรมัตถธรรมเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ การพิจารณามันก็ไม่ใช่การคิดวิเคราะห์ นะคิดวิเคราะห์เนี่ยมันก็ไม่รวมลงไปที่สภาพปรมัตถธรรมเนี่ย ของจริงสักทีนะ ไม่ใช่การคิดวิเคราะห์นะ ถ้าคิดวิเคราะห์ยังไงเนี่ยมันก็ไม่หลุด นะ ก็ต้องอาศัยการประพฤตินะรวมลงที่รูปที่นาม สุดท้ายมันก็ต้องย้อนกลับไปที่สัมมาทิฏฐิ นะเรียกว่าการปฏิบัติเนี่ยก็รวมลงที่ปลายยอดเนี่ย สัมมาทิฏฐินำไว้ตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมันก็ช่วยได้มาก ได้ช่วยกันไว้ตั้งแต่แรกว่าไอ้ที่ประพฤติปฏิบัติที่ระลึกรู้ แม้แต่ผู้สังเกตเนี่ยผู้ที่พินิจพิจารณา ปัญญาที่เกิดขึ้น นะก็ไม่ใช่ตัวตน เป็นเพียงสภาพธรรมที่มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย จะเห็นว่าถ้าสติไม่ได้ระลึกลงไปที่สภาพธรรมตามจริง ไม่ได้ระลึกรู้ลงไปที่รูปที่นามเนี่ย ก็เรียกว่าความจริงนะของจริงมันก็ไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตกัน ไม่ได้เริ่มที่ของจริงนะ สมาธิปัญญามันก็ไม่เกิด ปัญญามันจะเกิดได้ก็อาศัยพื้นฐานนะ เหตุปัจจัยทั้งนั้น ระลึกรู้ได้ยินได้ฟังมาประพฤติปฏิบัติ ลงไปที่สภาพธรรมของปรมัตถธรรม ปัญญาก็เห็นนะว่าสิ่งทั้งหลายเนี่ยที่ระลึกรู้ ที่แม้แต่เป็นผู้สังเกตเองก็ตามเนี่ยจิตที่คอยสังเกตเอง ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะปัญญาก็เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเหมือนกันนะ เรียกว่าความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเนี่ยก็เป็นธรรมอันอาศัยเหตุปัจจัย ก็รวมลงแล้วมันก็อยู่ในสัมมาทิฏฐิเนี่ย ดักกันไว้ตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมันก็ช่วยป้องกันได้มาก สุดท้ายประพฤติปฏิบัติไปนะองค์ธรรมที่ มันยิ่งเสริมๆกันขึ้นไปเนี่ยก็เรียกว่าเสริมสัมมาทิฏฐินี้ ให้มันมีความมั่นคง มีความเรียกว่าเฉียบคมมากขึ้นนะก็เรียกว่ากิเลสมันก็ขาด ได้ขาดจากการเห็นตามความเป็นจริงนั่นเอง เนี่ยก็มีที่พระพุทธองค์นั่นก็เคยเปรียบเปยไว้อยู่ ว่าเหมือน ท่อนไม้นะท่อนใหญ่เนี่ย เมื่อมันตกอยู่ในแม่น้ำคงคาเนี่ยมันก็ย่อมพัดไป ตามกระแสเนี่ยเปรียบได้กับผู้ที่ประกอบพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิเนี่ย นะอยู่ในวิถีของสัมมาทิฏฐิเนี่ยมันก็ย่อม ก็ย่อมน้อมที่มันจะเป็นไปนะสู่ทางพระนิพพานอยู่แล้ว นะก็ถ้าไม่ไปติดนะอยู่ใน ฝั่ง สักแห่งหนึ่งนะมันก็ย่อมน้อมไปเอนไปโดยตามธรรมดาตามธรรมชาติของเขา ที่ไปติดอยู่เนี่ยไปติดกันตรงไหนล่ะ พระพุทธองค์ท่านก็ได้เปรียบเปยว่าติดกันที่ฝั่งนอกบ้างฝั่งในบ้าง ติดกันที่กลางแม่น้ำบ้าง ติดกันที่บนบกอันแห้งบ้าง ติดนะโดยว่ามีมนุษย์นะดักไว้บ้างมีอมนุษย์ดักไว้บ้าง นะติดกันที่วังน้ำวนบ้างนะติดกันที่ว่าเนื้อท่อนไม้เนี่ยมันก็เน่าภายในบ้าง คือถ้าไม่ได้มีอุปสรรคนะ สัมมาทิฏฐินำกันแต่ต้นนะปฏิบัติไปมันก็ประกอบพร้อม ด้วยสิ่งที่มันจะเสริมสัมมาทิฏฐินั้นให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้น ถ้าไม่ได้ไปติดอะไรนะมันก็ย่อมโน้ม เอนไปนะไหลไปในทางพระนิพพานนะไปในทางความดับอยู่แล้ว ในการประพฤติการปฏิบัติเนี่ย ภิกษุท่านก็ได้ทูลถามไปนะฝั่งนอกฝั่งในเนี่ย นะเป็นอย่างไรบ้างพระพุทธเจ้าข้า ก็ทูลถามไปนะสิ่งที่พระองค์ท่านเปรียบเปยมาเนี่ย ฝั่งนอกฝั่งในนะก็เปรียบเหมือนอายตนะ ภายนอกอายตนะภายในเนี่ย ก็ทั้งหกนะอย่างละหก จริงๆที่บอกว่าเป็นรูปและนามเนี่ย ก็ชีวิตเราเนี่ยก็อายตนะทั้งนั้นนะโลกทั้งโลกเนี่ยมันก็สร้างมาได้ ก็อาศัยสิ่งที่เรียกว่าอายตนะเนี่ยแหละ รูป นะเรียกว่าเป็นรูป นะสิก็อายตนะนะตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ก็เป็นสิ่งที่มันก็คอยกระทบมันก็ประสาทกระทบเป็นประสาทมันก็เวียนกันอยู่อย่างนี้ เรียกว่าโลกทั้งโลกมันก็สร้างกันอยู่อย่างนี้อาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุเป็นปัจจัย ถ้าไม่ได้ไปติดข้องไม่ได้ไปเพลินอยู่กับเขาเนี่ยมันก็ไหล เรียกว่าไหลไปโดยไม่มีอุปสรรคนะก็ระลึกรู้ตามจริง ของสิ่งเหล่านี้ว่ามันก็เป็นแค่รูปและนาม เป็นแค่อายตนะภายนอกอายตนะภายในกระทบกัน ก็พึงระมัดระวังได้นะไม่ไปติดข้องกับเขา นะติดอยู่ในท่ามกลางแม่น้ำเนี่ย ก็ด้วยความเพลินนะ เพลินด้วยความกำหนัดเนี่ยมีความกำหนัดมันก็ย่อมเพลินอยู่นันทิราคะ ก็เพลินนะเพลินอยู่ในโลกทั้งโลกของเราเนี่ยแหละ ก็เป็นอะไรที่มันก็ติดอยู่นะก็พึงระวังกันไว้ นะติดอยู่ในบกนะติดอยู่บนบกเนี่ยแห้งเนี่ย ติดได้เหมือนกันนะอัสมิมานะ ทิฏฐิที่มันถือว่าเรามีเราเป็นเนี่ย แต่ถ้ามันเริ่มกันตั้งแต่ต้นทางนะสัมมาทิฏฐิเนี่ยปูไว้ก่อนเนี่ยก็ป้องกันได้มาก มันจะป้องกันความเป็นเราเป็นของเรากันตั้งแต่แรก นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ เรียกว่ากันแล้วมันจะไม่มีเลยนะ เรียกว่าสภาพธรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีเสียงคอยเตือนอยู่ ก็ต้องระลึกรู้นะให้เห็นตามจริงว่ามันคอยยึดเมื่อไหร่เนี่ย ก็มีสัมมาทิฏฐิปูไว้มันก็ป้องกัน จะเห็นได้ว่าจิตใจนี่มีความยึดถือแบบผิดๆกันมาแบบเดิมนะ เรียกว่าระลึกอะไรเนี่ยมันคอยจะเอาคอยจะมีคอยจะเป็นนะ ปฏิบัติไปก็ไปติดนะอยู่ตรงบกก็ได้ ติดว่าเรามีเราเป็น เรามีสภาวะธรรมนะเรามีสมาธิเรามีสติเรามีปัญญา เรากลายเป็นพระอริยบุคคลบ้างเป็นพระโสดาบันเป็นพระอรหันต์บ้างเนี่ยสมมุติ แต่ว่ายึดถือไปว่าเรามีเราเป็นเนี่ยอัสมิมานะ ติดนะอยู่ในบ่วงของมนุษย์บ้างบางที นะเรื่องของภิกษุเนี่ยบวชมาแล้วนะ บางทีไปติดอยู่กับเรื่องราวบุคคลทางโลก ติดอยู่กับตระกูลก็ได้ฆราวาสเนี่ยเขาสุขเขาทุกข์ต้องไปอยู่เนื่องอยู่กับเขาเนี่ย ก็เรียกว่าเรื่องทางโลกนะบางทีมันก็มาข้องแวะ นะทีนี้เป็นคฤหัสถ์เป็นฆราวาสกัน ก็เป็นธรรมดานะมันย่อมยากกว่า นะภิกษุผู้ที่หลีกเล้นออกบวชมาแล้วเนี่ย ก็ให้ระลึกไว้ก่อนว่ามันก็เป็นของหนักเหมือนกันเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติ อะไรที่มันเกินจำเป็นนะ ต้องไปสุขไปทุกข์กับเขาเรื่องโลกโลกทั้งนั้น ก็ธรรมดาว่าอยู่กับเขาเรื่อยๆเนี่ยไม่ไม่พ้นหรอก ให้ระลึกไว้ว่าก็เป็นอุปสรรคแล้วกันนะที่มันจะคอย ดึงรั้งการประพฤติการปฏิบัติก็ทำหน้าที่ตามพอดีที่ควร ทำนะไม่ได้ว่าผลักไสได้ส่งอะไรกันออกไปหมดเลย นะติดอยู่กับอมนุษย์บ้างนะบางทีปฏิบัติไปแล้ว ตั้งใจว่าประพฤติปฏิบัติ ให้ได้ไปเกิดเป็นเทวดาก็ดีนะ เรียกว่าอะไรที่มันดูดีเนี่ยในความรู้สึกนึกคิดของเราเป็นเทวดาเป็นพรหม เป็นเทพนะเรียกว่าประพฤติปฏิบัติไปไม่ได้ ตั้งใจว่าจะชำระกิเลสเนี่ยอยากมีอยากเป็นอยู่ดี เขาเรียกว่าไปติด นะอยู่ในฝั่งของอมนุษย์ นะติดอยู่ในวังน้ำวนบ้างนะน้ำวนก็ที่มันวนกันอยู่กลางแม่น้ำเนี่ย ก็กามคุณห้า กามคุณนะก็ยังละไม่ได้ก็เป็นอุปสรรคเหมือนกัน นะก็มันได้อีกแง่หนึ่งนะเรียกว่าการประพฤติปฏิบัติเนี่ย ก็จะได้เห็นนะว่าถ้าสัมมาทิฏฐิเนี่ย ตรงนะปูไว้ตรงในจิตในใจเนี่ย การประพฤติการปฏิบัติมันก็ย่อมโน้มเอง โน้มเอนนะ ย่อมน้อมมาในทางพระนิพพานนะแต่อีกแง่มุมหนึ่ง ก็จะสังเกตได้ว่าอะไรบ้างล่ะที่มันเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติเป็นอุปสรรคต่อสัมมาทิฏฐิเนี่ย นะก็อีกอย่างหนึ่ง ก็กลางแม่น้ำแล้วนะก็เรียกว่าเป็น ไม้เนี่ยมันก็เน่าในซะเองนะก็เรียกว่าปฏิบัติออกบวชมาเป็นภิกษุนะก็เห็นโทษภัยออกบวชในพระศาสนา ก็ยังกลายเป็นผู้ที่ทุศีลเสียเองเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้คุ้มค่าแก่การได้ออกบวชมา ญาติโยมก็ประยุกต์ได้นะมีศีลแล้วก็อย่าให้ศีลมันด่างพร้อย นะถ้าศีลมันด่างพร้อยเรียกว่ามันก็เน่าตั้งแต่ภายในซะเองนะประพฤติปฏิบัติไป เรียกว่ามาลงกันที่สติสมาธิ นะแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องในจิตใจเรากลายเป็นคนที่มันก็เน่าไปซะเองเนี่ย มันก็ทำได้ยากเป็นอุปสรรคเหมือนกันในกับสมาแก่สัมมาทิฏฐิ ก็เป็นอะไรที่เอาไว้ระลึกแล้วก็ประพฤติปฏิบัติเนี่ย สังเกตได้ว่าอะไรเป็นอุปสรรคเนี่ยมีมันก็จะได้ค่อยปลดค่อยวางไป การปฏิบัติมันก็จะเรียกว่าราบรื่นนะไม่ได้มีปัญหาแก่การประพฤตินะแก่จิตใจเรามาก นะก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะว่าเราประพฤติปฏิบัติ ก็อาศัยสัมมาทิฏฐินะเป็นองค์นำ ปฏิบัติไปก็ให้มันย้อนกลับมาที่สัมมาทิฏฐินะ เพราะสุดท้ายสัมมาทิฏฐิก็เรียกว่าเป็นองค์ของปัญญานะ เราจะประพฤติจะล่วงทุกข์กันด้วยด้วยปัญญาเนี่ยแหละ นะวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ จบไปธรรมะยามเช้าคนเราจะถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา